สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 11 กันนะคะ คืนวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 วูฟแฮมตันพบกับเซาท์แฮมตันในเวลา 22 นาฬิกา และเวลาเดียวกันลงสนามพร้อมกันอีก 3 คู่ค่ะ เวสต์แฮมพบกับเอเวอร์ตัน คริสตัลพาเลซพบกับฟูแล่ม และเบรนท์ฟอร์ดพบกับบอร์นมัธส่วนไบรตันลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา 24:30 น.และลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา 3 นาฬิกา ส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 คู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา 21 นาฬิกาลงสนามพร้อมกัน 3 คู่นะคะ สเปอร์พบกับอิปสวิชทาวน์ นอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ขณะที่เชลซีจะลงสนามพบกับอาร์เซน่อลในเวลา 23:30 น.ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ